ครับตอนนี้เราอยู่กับ เจ้าของสองคันรถแล้วฮะตอนนี้เนื่องจากน้องเขินกล้องผมก็เลยชวนคุณกัตมาคุยแจมกับน้องด้วยฮะเนี่ยครับคุณกัต แล้วก็นี่น้องน้อง ชื่ออะไรฮะ
ชื่อเอิร์ธครับ
ฮะ
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธนะฮะขี่เจ้าคันนี้ฮะ คืออันนี้เดี๋ยวจะถามรวมๆยังไงน้องเขาถึงมาขี่ตัวนี้ฮะเดี๋ยวไปถามน้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยแจมกับคุณกัตกัน ยังไงฮะถึงเลือกเจ้า ซี บี พัน ซี บี อาร์ พัน
ตกบันไดพลอยโจรพี่
อะไรนะครับ
มันตกบันไดพลอยโจรคือรถมันเป็นรถชื่อพี่
อ๋อ
เหมือนแกแบบจะปล่อยแล้ว
ครับ
ผมเลยขอมา
อ๋อก็คือซื้อต่อจากพี่อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้ซื้อต่อคือเอามาผ่อนชื่อแกเลย
อ๋ออันนี้พี่ชายแท้ๆเป็นลูกพี่ลูกน้องญาติญาติกันอ๋อ
ไม่ครับพี่
อันนี้คือซื้อสดหรือว่าผ่อน
ผ่อนอยู่พี่ผ่อน
ดาวดาวเท่าไหร่
แกบอก น่าจะแสนหก
ดาว ดาวเท่าไหร่แสนหกนะ อ๋อโอเค น้องเขาเขินกล้องอะ ก็ <laughs> อยู่อยู่ใกล้ข้างหลังรถก็ได้
นี่เขินนี่
เนี่ยเดี๋ยวผมต้องชวนคุณกัตมาอยู่ข้างๆน้องอะ <laughs> ก็ อันนี้เดี๋ยวเราจะถามคุณกัตว่าความแตกต่างระหว่างสองคันนี้ยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องก่อนอ่าน้องทำอาชีพอะไรฮะหลักๆเลย
เอ่
ขี่แกร็บ
อเปล่าครับเป็นพนักงานบริษัท
อ๋อพนักงานบริษัท
แล้วก็ขี่แกร็บ
ขี่แกร็บเสริมกลางคืนใช่ไหมฮะ อ๋ออันนี้ส่งต่อเดือนหมื่น หมื่นต้นต้น
โอเค หมื่นสี่หมื่นสี่ห้าร้อย
สี่ห้าร้อย ของแต่งก็
ไม่มีอะไร
มีอะไรบ้างมีหลักๆเห็นเห็นแล้วท่อ ท่อ
เทอร์เอ็กคาลิเบอร์
ของของคุณคุณกันท่ออะไรฮะ
ของกัสจะเป็น อากาโพวิก
อะคาโพวิด
ใช่ปลายดาบครับ
อ๋อ อ๋อ อันนู้นของสูงอันนี้เป็นงานไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับงานครับ
แต่ว่าเสียงอย่างโหดเมื่อกี้ผมฟังตั้งแต่เขามาโน่นนะฮะเสียงแบบโหดมาก
เบา
งานไทยใช่คือถ้าคนเราไม่ติดแบรนด์ก็ของไทยผมว่าตอบโจทย์นะฮะเสียงมันถ้าอยากลั่นก็โอเคเลยอะ
แล้วก็มันถ้าพูดถึงว่ามันก็ถูกนะ
ใช่ราคาประหยัด
ของไทยถ้าหากเราไม่ได้ เน้นแบรนด์ไม่ได้เน้นอะไรมากมายก็ของไทย ถ้าเป็นท่ออันนี้จะเป็นของ เอ็ม ที Shop อ่า ร้านร้านอยู่ที่ไหนนะ
อยู่หาดไทยราชสามสิบ
ไทยราชแถวมินบุรีฮะ
อ่าครับ
อ่า ก็ แล้วคันนี้ มันต่างยังไงกับรถรถคุณคุณกันนะฮะ
อ่าถ้าหากเอาจริงๆมันจะเป็นรถปีเดียวกัน
อ่าปีเดียวกันปีสิบเก้า
ใช่ปีสิบเก้า
ครับ แต่ว่า ของตรงของแต่งที่มาให้กับรถก็เท่ากัน
อาจจะ เหมือนกันครับเหมือนกัน
อืม
ก็ตอนนี้ก็ถ้าหากแตกต่างก็จะเป็น แนวรูปแบบการแต่งจะมากกว่า
อ๋อคือน้องเขาชอบแบบดั้งเดิมสีดั้งเดิมอะไรอย่างงี้นะ
ใช่
เป็นดัง
ใช่ใช่ใช่ แต่คุณกัตก็เหตุผลก็ไปดูคลิปที่แล้วฮะว่าทำไมถึงเลือกสีอย่างนี้นะครับก็ไปดูคลิปโดนได้ฮะ ก็อันนี้สีเดิมๆเลย
เดิมๆเลยครับ
อ่าเดิมๆ บางคนเขาก็ชอบแบบเดิมๆอ่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความชอบของส่วนบุคคล อันนี้ออกทริปไกลๆยังฮะ
เอ่อมีไปการครับ
กับ ไปการแล้วไปพร้อมกับคันนี้
ยังครับยังยังครับยัง ยังไม่มีโอกาสไปด้วยกันเลย
อ๋อยัง <laughs> อันนี้คือยางอะไรอ่ะเขาให้
อันนี้จะเป็นสายฟ้าครับ
สายฟ้า
ใช่
อ๋อคือเดิมเขาให้ยางสายฟ้าเลยครับ
ไม่ครับ
คือซื้อมาเอง
อันนี้จะเป็นตัวซื้อนอก เอามาใส่นอก
อ๋อ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคือ ซี บี อาร์ เขาจะให้แบบพวกยางสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ ตัวนี้ไม่ให้
อืมอื อืม แต่ล้อคือหลักๆเขาให้แบบสีทองอย่างนี้นะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นล้อเดิมเลย สีเดิมเดิม
อืม ก็ถ้าไม่เดิมก็เนี่ย สีอย่างนี้ อันนี้ก็ไปทำสีมา แต่เนี่ยสีเดิมๆคือ ซี บี อาร์ ผมชอบอย่างหนึ่งว่า โช้คให้เป็นโช้คสีทอง
ใช่ครับถ้า
อ่าซึ่งมันเด่นมาก
ถ้าเป็นตัว เอส พี มันจะให้เป็น Öhlins สีทอง
เออลินสีทอง
เป็นตัวไฟฟ้า
อ๋อ ตัวไฟฟ้าแล้วถ้า อาร์ อาร์ นี่คือไม่ใช่สีทอง อ๋ออันนั้นที่เป็นสีแดงหมดเลยใช่ป่ะตัว อาร์ อาร์ ใช่ไหมถูกไหม
ตัวนั้นจะเป็นสีดำด้าน
อ๋อดำด้านแล้วไอ้ตัวที่มันเป็นสีแดงอีกลายหนึ่งอ่ะที่สีแดงดำขาวอันนั้นอ่ะ
ใช่
ปีสิบแปดใช่ป่ะไม่ใช่ปีสิบเก้า
มันจะมีปีสิบถ้าหากแต่มันตรงเนี้ยมันจะมีเป็นเป็นสีดำมันน่าจะปีสิบแปดมั้ง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ที่เป็นสีดำ
อ่า ตรงเนี้ยมันจะเป็นปีสิบแปด
อ๋อคือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตัว อาร์ อาร์
มันเป็น อาร์ อาร์ เหมือนกันแต่แค่ว่ามันเป็น อาร์ อาร์ แต่พวกพวกนี้มันเป็น อาร์ อาร์ เอส พี
อ๋อ
อ่า ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ แต่ตอนนี้มันเป็น
อ๋อนี่นี่นี่ที่คุณกัต
ซีบีอาร์ พัน
อธิบายนี่คือนี่
อาร์อาร์เอสพี
ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ แล้วก็ เอส พี คือมันจะไม่เหมือนกับค่ายอื่น ถ้าค่ายอื่นก็จะระบุแค่อันเดียว จะไม่เพิ่ม อาร์ อาร์ อะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็เขาก็จะเพิ่มเป็นตัว เอส พี ตามหลังอีกทีนึง
ก็หลักๆมันถ้าหากเราพูดถึงเรื่องแตกต่างก็
อืม
หลักๆเลยจะเป็นตัวนี้
อืม
ถ้าหากเป็นตัวธรรมดาจะเป็นโกรงสีดำ
อืม
แต่ถ้าเป็นตัว เอส พี จะเป็นเส้นสีเงิน
อืมอืม
แล้วก็อันนี้งามจะเป็นสีเงินเหมือนกัน
อ๋อเนี่ย
แต่ถ้าเป็นตัวตัวธรรมดาจะเป็นสีดำหมดเลย
นี่จุดเด่นของ ซี บี อาร์ พันเนี่ยอะไรที่มันเป็นสีเงินมันเด่นมากเลย ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเนี่ยสีดำมันมันไม่ค่อยสวยมันมันไม่ค่อยโดดถ้าอย่างเงี้ยมันจะโหเตะตามาก เนี่ยถึงเป็นเสน่ห์ของ ซี บี อาร์ อันนี้น้องเริ่มขี่ตัวพันเลยว่าขี่ตัวไหนมาก่อน
ขี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์
M X M อะไรนะ
ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า คือมีคลัตช์ปะ
เออ ก็มีมีลองขี่ตัวพันของเพื่อนบ้าง
อ๋อ ก็คือเคยลองของเพื่อนมาแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วก็โดดมาตัวพันเลย <laughs> ครับ ก็น้องๆที่ถามว่าถ้าขี่เวฟแล้วก็อยากจะโดดตัวพันได้ไหมอะไรเงี้ยก็ได้นะฮะ แล้วแต่ความสามารถของของน้องฮะ
พี่แต่ก็
ถ้ากล้าขี่ก็ก็ก็ได้แล้วฮะ อยู่ที่ตัวเรา อันนี้ อันนี้เหมือนกันป่ะฮะ
คนละอันครับ
คนละอัน
อันนี้จะเป็นงานไทย
เอ็มอาร์ เอ อ๋องานไทย
ใช่ครับมันเป็นงานไทยเลย
อ๋อไม่น่าละเพราะ
ของเขาจะเป็น M M R A
ว่าเห็นเห็นอันนี้มันทรงยาวกว่า อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ เอ งานนอก อันนี้เป็นงานไทย
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าไม่สังเกตมันจะคล้ายๆกัน
ใช่ครับ มันก็คล้ายๆกันครับ
มันจะเนี่ยมันจะโหนกตรงนี้ สวยงามมาก ครับ อันนี้ ของกัดใส่ไอ้ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไร แต่คันนี้ก็ยังยังไม่ได้ใส่ อันนี้ถ้าใครอยากไปดูแต่งอะไรก็ไปดูคลิปที่แล้วได้ แต่วันนี้อ่ะคันนี้ก่อน ครับ ก็ เอ่อ ไงต่อดีก็ถ้า ใครอยากจะรู้รายละเอียดอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วกันฮะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ก็ต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปถ่ายรูปกันฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ยังไงนะเมื่อกี้ได้ยินว่าน่าสนใจอยู่เมื่อกี้
อ่าถ้าหากเราพูดถึงว่าตัวของกัตมันมันหมอบ
อ่าครับ
มันจะหมอบกว่าตัวปกติตรงที่ว่า
อ่า
ของกัตหนึ่งกัตใส่แอนหมอบมันจะเป็นแอนสนาม
ครับ ครับ
มันจะหมอบกว่าเดิม
อ่า นี่ฮะ
อ่า
อ่า แห่งสนาม นี่ให้ดูภาพให้เห็นภาพชัดๆเลย
สอง
สอง
สองจะเป็นตัวครอบถังครับ
ครอบถัง
ถ้าหากเราใส่ตัวครอบถังปั๊บมันจะแตกต่างกับตัวเดิมคือมันสะมันจะดันตัวเรากับกำลังอีกนิดนึง
อ่า นี่ อ่า อ่า
อ่า
อ่า นี่ความแตกต่างก็ดูเอา
แล้วก็
คุณกัตอธิบาย
ของเขาจะเป็นโหลดหน้า
นี่โหลดหน้า
มันจะหมอบกว่าอีก
อ่า ตรงนี้
มันจะเตี้ยกว่าเดิม
อันนี้ก็จะสูงกว่านิดนึง
อ่า แล้วก็มาเป็นตัวนี้ครับ
เกียร์
เกียร์โยง
โยง
แต่ถ้าตัวนี้มันเป็นเกียร์ธรรมดาแต่ของคัสมันจะเป็นเกียร์โยง
อ่า ของคุณกัตเป็นเกียร์โยงฮะ
เกียร์โยงครับ
นี่
ของคัสมันจะปรับสามระดับ มันสามารถปรับกลับไปหลัง
สามระดับ อ่า
พอเรากลับปรับไปหลังปั๊บถ้ามันจะเราอยู่หลังปั๊บมันจะ ทำให้ตัวเราหมอบลงอีก อ่ามันเลยอาจจะหมอบมันอาจจะดูต่ำกว่าตัว
อ๋อยัง เกียร์โยงเสี่ยงไหมฮะ
ปกติ
เวลาขับนานๆ แล้วเกียร์มันจะหลุด เหมือนครั้งที่แล้วผมออกทริปมีคนที่ใส่เกียร์โยง เกียร์มันหลุดอ่ะ
กล่องกัดใช้มาปีกว่าแล้วนะครับ
ปีกว่าฮะ
ไม่เคยมีปัญหา
ไม่เคยมีปัญหาครับ
อ่า
ส่วนใหญ่
เพราะว่าตัวตัวเนี้ยตัวที่กัดใส่จะเป็นตัวที่ว่าเขา ใช้แข่งในสนาม อ่า
อืม นี่ ส่วนใหญ่เขาจะใช้แข่งในสนามกันนะฮะตัวนี้ตัวนี้เลย
จะจะจะเป็นตัวปาร์ตแข่งครับ ใช้แข่ง
อ๋อ ก็เนี่ย ตัวนี้ ก็ใครที่สนใจที่แบบ อยากจะรู้แนวทางการแต่งไปดูคลิปที่แล้ว หรือ ถ้าอยากจะปรึกษาคุณกัตโดยตรง ก็ผมทิ้งเฟซของคุณกัตแล้วฮะ ในคลิปที่แล้ว ก็ลองลองทักดูถ้าคุณกัตว่าง ก็เขาอาจจะให้คำปรึกษาหรือจะเล่นฟิตเนสจะอะไรก็ลองไปคุยกันฮะ เพราะว่าคุณกัตก็ friendly อยู่แล้ว ครับ แล้วมีอะไรอีกฮะ ไม่ใช่ไหม ไม่น่าจะมีแล้วฮะ
ถ้าหากเป็น ตัวเสริมของตัว เอส พี จะเป็นตัวนี้ครับ อ่า
อ๋อ
จะเป็นที่พักเท้า
อ๋อ ของคุณกัตถอด
ถ้าหากเป็นตัว เอส พี จริงๆมันจะไม่มีที่พักเท้า
อ๋อ ก็คืออันนู้นใส่มา
อ่า ใช่ครับแล้วก็เป็น
อ๋อ
เบาะ ตุ่นมดเลยเป็นกรอบกรอบเบาะแต่ถ้าเป็นตัวเสริมมันจะเป็นตัวเราซื้อมาเสริมอันนี้
ตุ่นมด อืม อ๋อ
มันสามารถอิงกับใช้กับตัวของไอ้ตัวไหนนะตัวเนี้ยที่พักเท้าของ
พักเท้าร้อยห้าสิบ
อ่า
ซี บี ร้อยห้าสิบพักเท้า
อ๋อ ซี บี ร้อยห้าสิบ คือเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เลย
แปลงนิดนึงครับ
แปลงนิดนึง
แค่เราต้องไปกลึงรู
ใช่ใช่
อืม
ตัวเนี้ยปกติมันจะเป็นรูนิดเดียวแต่เราต้องไปต้องไปกลึงเกลียวใหม่
อืม อืม
เพื่อจะใส่
อืม
แล้วก็ต้องไปซื้อเบาะเบาะธรรมดา
เบาะต่างหาก
ที่ใส่
คือถ้าใครมีสายซ้อนก็ต้องซื้อเบาะ
อ่าถ้าเป็นตัว เอฟ พี นะครับ
อ่าตัว เอฟ พี ก็ชอบแนวสปอร์ตก็ต้องลงทุนนะฮะ <laughs> ราคารถ อันนี้เท่ากันนะฮะ ราคารถเท่ากัน เอ่อ ก็ประมาณกี่แสนนะ แปด
แปดครับ
แปดแสนกว่า ตอนนี้ขึ้นละแสนหนึ่ง เก้าแสนละ <laughs> ตอนนี้
ตัวเนี้ยขึ้นมาเยอะกว่าของกัสแสนหนึ่ง
โอ้โห เป็นล้านเลยเหรอ
ไม่แปดเก้าเพราะว่ากล่องกัสมันเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
แปดเก้า อ๋อ อันนี้คือสิบแปด
ปีเดียวกัน
ปีละกัน แต่ทำไมถึงขึ้น
จุดจุดยี่สิบ
อ๋อ
ช่วงที่ว่ามันบอกว่าจะขึ้นภาษีอ่ะ
อ๋อ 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 คือ คันเนี้ยซื้อมาก่อนที่เขาจะขึ้นภาษี
ใช่ครับ
อ่า แต่คันเนี้ยเขาขึ้นภาษีละแสนหนึ่ง มันก็เลยดูว่าแพงกว่า เอ่อ คันนี้ แต่จริงๆรถ แล้วก็ตัวเครื่องตัวอะไรก็ปีเดียวกัน
แต่ยังไงก็ตัวนี้หรูฝ่า ก็แพงกว่า
รู้กว่า <laughs>
คือของ
ดูดูคน คน คน คนจ่ายเงิน <laughs>
เพราะของธรรมดาคือของแพงมักจะดูหรูกว่า
ดูรูใช่ไหม
อ่า
แต่จริงๆ ถ้าตัวพันมันก็ ก็สุดแล้วใช่ไหม อยู่ที่ เพราะว่าถ้าออกทริปบางคนมันก็ตามกัน เออ มันก็ทันกันอยู่แล้ว
มันต้องอยู่ว่าตัวตัวพันอ่ะมันจบแต่เราจบอยู่ที่รุ่นนี้หรือเปล่า
ความชอบ อ่า
เพราะว่าบางบางครั้งคือขี่รุ่นนี้แล้วแล้วพอไปเรื่อยๆแล้วมันแบบ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
มันเริ่มจะเบื่อตัวนี้แล้วอาจจะไปหารุ่นอื่นมาขี่บ้างถ้าหากอาจจะมีตังเหลือนิดนึงก็อาจจะเก็บตัวนี้ไว้
อ่า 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 อ่าอ่าอ่า อ่า ถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ย
ซื้อตัวอ่าใช่เอาจริงๆนะถ้าหากกันมีตังจริงๆนะขอแค่รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> จริงๆอ่าอ่า อ่า โอ้ ขอแค่รางวัลที่หนึ่งอะ
ขอแค่รางวัลที่หนึ่งที่อยากได้คือ
เออ
อยากได้รถทุกรุ่นของตัวพัน
ลดเลยนะ อ๋อทุกรุ่นโห
ทุกรุ่นของตัวพัน ถ้าหากนั่นคือถ้าหากเรามีตังเหลือจริงๆมีตังจริงๆ
อ่าอ่า อ่าอ่า ทุกรุ่นนี้เท่ากับว่าหกล้านนั้นหมดไปเลยฮะ
ใช่
โอ้โห
แต่ก็แต่เราจะลืมว่าคำว่ารางวัลที่หนึ่งที่เราขอเราต้องไม่ขอแค่ใบเดียว
อ่า อ่า ต้องซื้อห้าใบ <laughs>
เราต้อง หลายใบใช่ครับ อ่าอย่างอย่างอย่างน้อยได้ได้ได้นะ
เออ
สี่ใบก็โอเคแล้ว
อ่าอ่าก็คุณกัตพูดพูดถูกนะฮะ ก็บางคน
มันต้องบอกว่าเป็นเป็นความชอบมากกว่า
ใช่ ใช่ชอบมากกว่า
อ่าเหมือนของบางคนคือเขามีอยู่แล้ว แต่ทำไมเขาต้องซื้อมาอีก
อ่า อ่าอ่า
คือตัวพันอ่ะมันมันมีอยู่แล้ว
อืม
แต่เขาซื้อมาอีก
อืม
เพราะว่ารถแต่ละค่ายแต่ละตัวสเปคมันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ดีไซน์อะไรความชอบของรถของคนอ่ะที่ชอบ
อืมอืม
อ่า เราอาจจะบอกว่ารถตัวเนี้ยมันมันสปอร์ตมันสวยมันขี่ง่าย
อืม อืม อืม
แต่เราอยากได้แบบดิบๆอ่าเราต้องไปสู่
อืม อืม
อยากได้แบบหน้าตาโอดๆต้องมาของคาวาซากิโอด
อืม อืม อืม
อ่าแต่ถ้าเขาบอกว่าเน้นการโฉบเฉี่ยวต้องไปของ
อืม อ่า
R1
R1 แต่ R1 สูงนะ
อ่า แล้วก็ถ้าหากเรามาเน้นแบบหรูๆ
อ่า
ดูดีหน่อยก็เป็นดูคาติ
วี โฟร์ อ่า วีโฟร์
พวกดูคาติพวกอ่า บี เอ็ม
อ่า บี เอ็ม พวกนี้
แล้วก็แบบหรูไปเลย ไปเลยครับ เอส ทู
<laughs> สุดยอดจริงฮะอืม
ผมเชื่อว่าเด็กถ้าหากเด็กสมัยใหม่อ่ะ ผมว่าถ้าหากเขาคิดจะเอาอ่ะ
อ่า
เขาทำได้
อืม
ก็เหมือนอ่าเหมือนเหมือนตัวกัสเองอะกัสจะเป็นคนที่ว่า มันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กน้อย ตอนอยู่
อ่าอ่า
มัธยม
อืม
เคยขี่กล่องนะครั้งหนึ่งเป็นรถสนาม
อืม อืม
แล้วนู้ว่าเราบอกว่า โตโตขึ้นมา
อืม
เราจะต้องมีรถสี่สูบให้ได้
อืม
อ่า ถ้าหากเรามีแนวทางว่า
อืม
มันนั่นมันคือความฝันอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องซื้อแบบตามคนอื่น
อืม
ซื้อซื้อตามคนอื่น หรือซื้อไล่ไล่รุ่นถ้าหากเรามีตังค์ไม่เยอะตาย
อ่า อ่า คือสี่สูบนี้ต้องจำเป็นไหม ต้องเป็นตัวพันตอนนั้น
ไม่ครับ
อ๋อ ขอแค่แบบเป็นสี่สูบ
อ่า ใช้คำว่าสี่สูบเราติดคำว่าสี่สูบไปในหัวละ
อ่าอ๋อ
อ่า
อ่า อ่าอ่า
ดูกติแปดเก้าเก้าสวยไหม สวย
สวย
แรงไหมแรง
แรง
แต่
แต่
สองสูบ
สองสูบเสียงมัน
คือเราติดในหัวคำว่าฝังฝังฝังไว้ในสมองว่า
อืม อืม
สี่สูบ
อืม
ฉันต้องได้สี่สูบ
เสียงมันจะรู้สึกว่ามีในในความที่คนที่ชอบสี่สูบนะ มันจะเหมือนเป็นมีเสน่ห์มากกว่าอย่างนี้นะ
ใช่ มัน มันต้องดูว่า แล้วแต่คนชอบมากกว่า
อ่าบางคนเขาก็ชอบเสียงสองสูบ อย่างพวก R1 อะไรอย่างเงี้ย R1M
อ่า
ก็นั่นแหละ
เสียงมันจะออกแบบทรงสนามหน่อย
ใช่ใช่
แต่จะลากเข้าไป
ก็ อืม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ ก็แต่ส่วนผมกับคุณกัตนี่ก็ชอบสี่สูบอย่างนี้ <laughs> มันก็เลยนะ ต้องจัดรถที่แบบสี่สูบอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็ต้องเอารถที่เราชอบจริง ๆ
อืมอืม
ถ้าหากเรามองว่าเราอยากจะสร้างและอยากจะได้
อืม
เอาที่คุณชอบ
อืม
แล้วอีกอย่างคือเราถามว่าเราสามารถปรึกษาคนอื่นได้ไหม
อ่า ครับ
เราปรึกษาได้คนอื่น
ครับ
แต่บางครั้งอ่ะพอเราปรึกษาคนอื่น
อืม
เราเราแทบจะ
ลัง ลังเล
เปลี่ยนเลย
อ่า
มันมันจะเป็นการลังเลว่า
อ่า อ่า
กูจะเอาดีหรือเปล่าไม่เอาดีหรือเปล่าถามว่ารถของแต่ละรุ่นน่ะ
อืม
มันมีข้อดีของมัน
อืม
อ่าถ้าหากเราบอกว่าเราอยากขี่แบบสบายอ่ากัดบอกเลยว่า
อืม
ซี บี อาร์
อืม
นั่นคือเป็นรถที่ขี่สบายแต่อาจจะมันไม่ได้แรงเหมือนตัวอื่นคือ
อืม
เราติดคำว่าของ ซีบีอาร์คือ
เท่ความเท่อืม
ติดตรงที่ว่าม้า
อ๋อ
ตอนม้าฉันไม่เอาเพราะมันมันตอนม้า
อืม
แต่ถ้าหากเอาขี่สบายก็ต้อง ซี บี อาร์ แล้วแหละ
ถ้าไปปลด ไปปลดมานี่ได้เยอะไหม
ก็ได้เยอะอยู่นะครับ
ขึ้นสองร้อยเท่าไหร่นะ
ก็
สองร้อยเจ็ดเก้า
ไม่ถึงครับเพราะว่าม้าของตัว
ไม่ถึงอ๋อ
เอส พี มันมาแค่ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยเจ็ดเก้าแต่มันตอนเหลืออยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่าร้อยสี่สิบประมาณนั้นแต่ถ้าปลดล็อกปลดแฟดแฟดกล่องก็น่าจะขึ้นมาร้อยเจ็ดกว่า
อ๋อ โอ้ อืมอืม
หรือว่าร้อยหกกว่าเกือบเกือบร้อยร้อยเจ็ดเก้า
อืม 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 แต่ก็คงไม่มีใครแบบว่าขี่ออกทริปก็คงแบบ สองร้อยห้าสิบ อัพอะไรอ่ะ มันคงไม่มีหรอกนะ
ถามว่ามันมีไหมมันก็มีแต่ต้องบอกว่าณปัจจุบันน่ะ
มี เออเออ
เราจะเอาถนนเส้นไหนวิ่งก่อน
อ๋ออืมอืม
แล้วอีกอย่างอ่าต้องมองว่าแต่ละคนที่ไปแฟดกล่องเพิ่มมามา
เออ เออ
ความต้องการมันแตกต่างกัน
อืม อืมอืม
อ่าของกัสต้องบอกว่ากัสแฟดมาแล้ว
อืม
แต่ของกัสกัสไม่ได้เน้นแรงปลาย
อืม
กัสเน้นแรงต้นคือการกระชากของต้น
แรงต้น อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเราไม่ได้ขี่เร็วถึงขนาดนั้น
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ที่ต้องต้องไปเอาปลายแต่เราชอบต้นที่มันออกมันกระชาก
อืม อืม
ก็โอเคเพราะมันตึก
อืม
อ่ามันกระชากอ่ะ
อืมอืม
กัสชอบอย่างนั้นมากกว่า
อืมอืมอืม
ชอบการกระชากต้นของรถ
โอเค ก็นี่ถือว่าเกร็ด เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยฮะสำหรับ เอ้ย ไม่ใช่ อ่า จากคุณกัต ก็ใครที่แบบว่ายังลังเลเรื่องจะออกตัวพันตัวไหนก็เนี่ยลองเอาเกร็ดนี้ไปพิจารณาดูนะฮะว่ายังไงนะฮะ เพราะว่าคุณกัตก็ ก็ให้ อ่า ความรู้กับเราว่าเราควรที่จะเลือกตามคนอื่นหรือว่าตามตัวเรานะฮะ
อ่า
เออ แล้วแต่เราคิดดีๆนะฮะ จะออกตัวพันเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะราคาสูงนิดนึงครับ ก็ขอบคุณคุณกัตมากๆนะฮะครับ